ยังแอบคุยกันอยู่แล้วเขาจะเลิกกันได้จริงเหรอคะเลิกได้ไม่ได้อยู่ที่เราด้วยส่วนหนึ่งครับ อยู่ที่เราด้วยส่วนหนึ่ง เราต้อง หนักแน่นกับตัวเองเข้มแข็งกับตัวเองรักตัวเองให้มากครับ คุณแหม่มไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นี้ก่อนผมเห็นรูปโปรไฟล์นี้ของคุณแหม่มมาเป็นเวลาตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้ผมยังเห็นรูปนี้อยู่เลยไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่นะ ผมเมื่อคืนนี้ระหว่างที่ผมรอโหลดคลิปครับ แล้วก็ ผมถือโอกาสเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง ผมเข้าไปในบัญชีตัวเองแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนสีสีบัญชีใหม่เปลี่ยนชื่อบัญชีใหม่ เปลี่ยนอะไรแค่เล็กๆน้อยๆครับ พอผมเปลี่ยนใหม่ หมดเลยวันนี้ผม ผมผมบอกตั้งแต่วันแรกที่ผมไลฟ์จนถึงวันนี้ผมบอกว่า ตั้งแต่ผมใช้วอลเปเปอร์ตัวใหม่เนี่ย วอลเปเปอร์ตัวใหม่นี่ความหมายของมันคือมงคลเปลี่ยนชีวิตนะครับ ตั้งแต่ผมใช้วอลเปเปอร์ตัวใหม่จนถึงวันนี้เนี่ยมันยังไม่มีวันไหนเลยที่ไม่มีเงินเข้า คือเหมือนจะไม่วันนี้รู้สึกว่ามันเงียบแล้วจะไม่มีเงินเข้าแล้วก็ยังมีเข้าอยู่ดี สุดท้ายก็ยังมีเข้าไม่มากก็น้อย แล้วก็ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน คือการเปลี่ยนแปลงครับมันจะต้องมีจุดเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆในชีวิต มันจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงต้องไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้ากว่าเดิมหรือมีการออกกำลังกายหรือมีการรักตัวเองมากขึ้นหรืออะไรก็ตามที่เราเปลี่ยนแปลงในชีวิต การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นมันจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ วันนี้ถ้าเรากลัวการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนรักจากไปหรืออะไรก็ตามแต่คือการเปลี่ยนแปลงถ้าเรากลัวมันนะแสดงว่าเรากลัวว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆนะ เพราะก่อนที่เราจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนเสมอ เพราะฉะนั้น อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงลองเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อน นะวันนี้เรายังรักตัวเองไม่มากพอแล้วเราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ไงเราเองยังไม่มีสติเราจะไปทำให้คนอื่นมีสติได้ไง ถ้าเรารักตัวเองมากๆนะครับ เราจะรู้เลยว่าปัญหานี้เราจะแก้ไขยังไง เราจะรู้ด้วยตัวเองไม่ใช่ถามผมเลย วันนี้ผมถามถามผมผมบอกเราไปว่าเราต้องทำอย่างนี้นะ ผมแนะนำให้เราทำอย่างนั้นเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้เราเดินไปถึงจุดที่เราจะเข้าใจมันได้ด้วยตัวเองและเราจะรู้ว่าเราต้องเผชิญปัญหาอย่างไรถ้ามันยังไม่จบ แต่เรายังไปไม่ถึงมัน พอเราไปไม่ถึงมันเราก็เลยไม่รู้ว่า แล้วมันจะทำยังไงถ้าเขายังคุยกันอยู่มันจะทำยังไงก็ในเมื่อเรายังไปไม่ถึงจุดที่มันตัดสินใจได้เอง เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้มากครับหันมาโฟกัสตัวเองสนใจเขาให้น้อยลงเขายังคุยกันอยู่เรายังแก้ไขไม่ได้ไม่ต้องสนใจวางมันไว้ กลับมาโฟกัสตัวเองให้ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองให้ได้ใส่ใจเสื้อผ้าหน้าผมทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นมีความสุขให้มากขึ้นให้ได้ present ความสุขของเราออกมา ลองดูซิลองมาหาแนวหา แบบที่ตัวเองชอบเริ่มต้นจากการที่เราอาบน้ำให้นานกว่าเดิม ขยันอาบน้ำทำให้ตัวเองสะอาดกว่าเดิม เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ได้ เมื่อเราขยันอาบน้ำใส่ใจ ร่างกายเรือนร่างของเราแล้วลองใส่ใจบุคลิกภาพลองใส่ใจการแต่งเนื้อแต่งตัวลองหาสไตล์ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวของเราเราชอบแบบนั้น เราจะรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นไอ้ความมั่นใจนั้นมันก็จะส่งผลต่อจิตใจของเรา มันจะส่งผลนี่คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมันมีผลต่อความสัมพันธ์ทั้งสิ้นเลย เผลอๆเราเปลี่ยนแปลงแค่นั้นมันหันโฟกัสเราแล้ว แต่วันนี้เรายังเป็นเราเหมือนเหมือนเดิม เรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเรามีแต่ความมีแต่ความอยากให้มันดีขึ้นแต่เรายังไม่ลงมือหรือทำอะไรให้มันดีมันก็ไม่ดีนะ เรายังมัวโฟกัสเขาอยู่การที่เราโฟกัสแต่พฤติกรรมแย่ๆหรือสิ่งที่คนรักยังทำที่มันยังไม่ถูกใจเราเราจะขาดสติเราจะฟุ้งซ่าน เมื่อเราขาดสติฟุ้งซ่านแล้วเราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ไหม เราจะต้องใช้สติจำนวนมากในการที่จะไปดึงสติคนรักกลับมาแต่กลับกันเรากันดันไปสนใจในสิ่งที่มันทำให้เราขาดสติเราร้อนรนเราฟูมฟายเราร้องไห้เรากระวนกระวายใจ แล้วเราจะมีสติเมื่อไหร่เมื่อเรายังไม่มีสติเราก็แก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้ามันยังแก้ไขไม่ได้โฟกัสเขาให้น้อยโฟกัสตัวเองให้มากกว่านี้ กลับมาเข้มข้นกับตัวเองให้มากขึ้นเต็มที่กับตัวเองให้มากขึ้นลองดูซิฉันจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมสวยกว่าเดิมหล่อกว่าเดิมให้ได้ ลองดูครับส่องกระจกกับตัวเองทุกวันผมนี่บ้ากระจกมาก เจอกระจกทีไรผมยิ้มให้กับตัวเองในกระจกยิ้มยิ้มยิ้มอยู่อย่างนั้น ยิ้มให้กับตัวเองในกระจกชื่นชมในตัวเองในกระจกแล้วคุณจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น การมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเองได้ง่ายๆเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องฝึกยิ่งเราอยู่ในสภาวะของความทุกข์ใจความคิดมากฟุ้งซ่านเรายิ้มยากนะ โดยความเป็นจริงแล้วเรายิ้มยากเราอยู่กับคนรักเราแทบจะหน้าบูดตลอดเวลานะ แต่ถ้าเราฝึกยิ้มบ่อยๆเราจะยิ้มง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นลองนะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆช่วงนี้ผม เปลี่ยนแปลงวอลเปเปอร์ใช่ไหมแล้วก็ ประจวบเหมาะกับช่วงนี้ ที่ผมเทรดอยู่กำลังอยู่ในช่วง ช่วง ช่วง ขาขึ้นก็ลุ้นกันอยู่ ออทำไฮทุกวันเนี่ยลุ้นอยู่ ก็กำลังเฮงๆปังๆมีคุณพ่อก่อนที่จะขึ้นไลฟ์คุณพ่อก็ โอนเงินมาฝากให้เทรดให้บอก ฝากเทรดให้หน่อยผมบอก <laughs> เดี๋ยวก่อนไลฟ์ก่อน <laughs> เป็นช่วงฤดูกาลนะครับช่วงฤดูกาลก็สะสมก็เรียนรู้กันไป ช่วงนี้ก็จะเฮงๆหน่อยจากการเปลี่ยนวอลเปเปอร์ด้วยส่วนหนึ่งนะใครใช้วอลเปเปอร์ที่ผมส่งให้ใหม่เริ่มเฮงแล้วก็ มาแบ่งปันกันได้มามาแชร์ประสบการณ์กันได้ส่วนตัวผมเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ยังไม่ยังไม่ขาดสักวันเลยนะ ยังไม่ขาดตกบกพร่องเลยยังเข้าต่อเนื่องทุกวันทุกวันสมกับชื่อที่ผมตั้งไว้จริงๆมงคลเปลี่ยนชีวิต แล้วก็คาถาที่ผมใช้กำกับมันก็เป็นคาถาที่ สุนัขขัตตังสุมังคลังเป็นคาถาที่ง่ายๆแต่ว่าทรงพลังมาก เป็นมงคลอันดีเลิศขอให้มงคลอันดีเลิศจงประเสริฐอยู่แก่ท่านจงสถิตอยู่แก่ท่าน ความหมายของมัน